สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมอ้วนเล็กหนึ่งครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญของหลวงพ่อสุนทร วัดท่าพระเจริญพรตจังหวัดนครสวรรค์ครับ เหรียญที่เราจะพูดในวันนี้ก็คือเหรียญหนุมานเชิญธงรุ่นมหาโชคสมปรารถนา เป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดท่าพระเจริญพรต โดยผู้จัดสร้างก็คือ คุณพัฒน์ เทพอวตารนะครับ เหรียญรุ่นนี้นั้นมีความสวยงามมากครับแล้วก็ พี่พัฒน์บอกกับผมบอกว่าหนุมานนี้ เหตุผลที่จัดสร้างก็คือหนุมานเป็นพญาวานรที่เป็นทหารเอกของพระรามนั้น และก็มีฤทธิ์มากดังวลีที่คุ้นกันมากก็คือลูกพระพายตายไม่เป็น เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลรุ่นนี้พี่พัฒน์จึงบอกว่าให้ความรู้สึก ถึงความคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดป้องกันพยันตรายใดๆทั้งปวงส่งเสริมความสง่างามความกล้าหาญให้มีอำนาจและความโชคดี ส่วนด้านหลังเหรียญนั้นก็คือดวงมหาจักรพรรดิ ช่วยส่งเสริมแก่ผู้ที่ได้บูชาให้มีความโชคดี ดวงดีมีความร่ำรวยและความสมบูรณ์พูนทรัพย์นะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดสร้างรุ่นนี้นั้นก็คือสมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัดครับแต่นอกเหนือจากดวงมหาจักรพรรดิที่อยู่ด้านหลังนั้นจะมีนิลด้วยครับ บางองค์เท่านั้นนะครับที่มีนิล ติดอยู่ด้านหลัง ซึ่งนิลนั้นที่ติดนั้นเป็นนิลที่สามารถดูดติดด้วยแม่เหล็ก ก็จะเป็นความสวยงามและความเป็นสิริมงคล มากขึ้นไปอีกครับ นอกเหนือจากนั้นด้านหลังจะมีแบบคันช่องครับคันช่องนี้ว่ากันว่า สะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไป และเหมือนการส่องเงาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราครับ ทางผู้จัดสร้างนี้ยังได้บอกนะครับว่า คันช่องนั้นก็มีน้อยมากๆเช่นเดียวกันครับเหมาะกับผู้ที่ชอบสะสม ของหายาก หรือของพิเศษจริงๆครับเนื่องจากคันช่องนั้นเป็นคันช่องที่ ติดโดยติดมวลสารและกาว ลงไปบนดวงมหาจักรพรรดิอีกครั้งหนึ่งครับ เรียกได้ว่าของดีคูณสองคูณสามกันเลยทีเดียวครับและหากจะพูดถึงด้านหน้าของเหรียญนั้นก็คือหนุมานเชิญธงครับ ทำอะไรก็มีแต่ชัยชนะเพราะเชิญธงคือตอนชนะศึกนั่นเอง คนเราจะทำอะไรให้ได้ชัยชนะ ชนะโรคชนะภัย ธงมีสองชายเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์คือชนะทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยกันครับ รายการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นั้นถือว่า ไม่มากครับคุณผู้ชม ด้วยความที่มีเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญต้นๆเองครับ มีทั้งแบบที่สามารถบูชาเจาะจงเนื้อได้และแบบที่หลายๆคนชอบคือแบบลุ้นโชค ครับคุณผู้ชม แต่ยังไงแล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดท่าพระเจริญพรตครับ เราร่ำลากันไปด้วยเหรียญทองคำครับ และเหรียญเนื้อเงินลงยาที่สวยงามจริงๆครับ และนี่คือเหรียญหนุมานเชิญธงมหาโชคสมปรารถนา